ลูกที่สอง
ความไข่ไดโนเสาร์มาแล้วนะคะ
ใหญ่มาก
เอาอย่ามาแย่งของคนอื่นเลยปะ ออกไป ตะวันแดงมันสิแพ้
เออ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ หาเห็ดค่ะ หาเห็ดค่ะทุกคน เกี่ยวข้าวไม่สู้ หาเห็ดไม่สู้สุดพลังค่ะ เราจะยัดสามสุดพลังเลยนะคะรถคันนี้ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ เอวาค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาหาเห็ดนะคะ มีอ่าซินดี้นะคะ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็มาหาเห็ดต่อ ฉันคือคันคายหน้าฉันเถอะวะหรือว่า ผ่าอันนี้ฉัน วางไว้ตอนเกี่ยวข้าว เอ่อ ตอนนี้คุณแม่ได้เห็นเห็ดแล้วนะคะ ตาพรบอกยุคหกไฟฟ้าเราได้พอดีแกงแล้ววะ มีแต่ไข่เหรอ
ด้านว่าเจ้าจะคลองเจ้าจะกี้เขาก็มี
ไหนคะคุณแม่คะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ จ้า นี่ค่ะ
ทำไมแห้งจังเลยคะแม่
ค่ะ มันแห้งค่ะ เพราะว่าเห็ดละโงกออกเดือนสิบเอ็ดค่ะ
เออเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ
อืม โอเคค่ะ มันหมาน เห็ดละโงกเดือนสิบเอ็ดแห้งแรงแล้วเนาะยายเนาะ แมงบงกือก็จะกัดแล้วเด้อ
เออ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ เห็ดละโงกขาวนะคะ
เห็ดละโงกขาว
นี่ค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ ได้สี่ห้าหน่วย ไหนคะ หลังจากได้ สี่สี่ดอกเห็ดละโงก ก็เงียบเลยนะ วันนี้มาหากินสี่พี่น้อง พี่ทิพย์หมาเห็ดพึ่งแล้วค่ะ เห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งอย่างนี้คะ มีลูกค้าอยากได้ต้นทิพยเนตรล่ะขุดอยู่ไสวะเนี่ย
กินข้าว นี่นะ มันบ่ยังงามปานใดนะยามนี้
โอเค
ถ้าเปลี่ยนเธอเป็นแววดา
เอาไปลักมะถั่วใครมากินฮะ
ว เออเฮกสื่อแววดาวอะ
เหรอคะ
เออห่อแววดาว
แววดาว
น้องแววดาวพี่ว่าไงคะ
ได้เห็ดอะไร ได้เห็ดอะไรคะแววดาว
รู้ว่าสิชื่อเพชรวะ
เราเจอลิงสแมนะคะ
ปีศาจ เห็ดละโงก <laughs> พูดออกมาจากดิน มาจับสิ
ได้เหรอได้เหรอเห็ด
อะไร
เยอะเททิ้งแล้ว
เออ ไม่อยากเอาหนัก
โอ
มันหนักเททิ้ง
้ ยนะ
อืม
อะไรเหรอ
มันหนักซินดี้ก็เลยเททิ้ง
โกหกว่าเดินมาสองกิโลยังไม่เจอเห็ดเลย
ไข่ไดโนเสาร์มาแล้วนะคะ
จริง
เอ้ยบอกว่าย้ายโคกย้ายโคกมันย้ายแล้ว พอเห็นอยู่ได้ทำพานก็ได้ ใหญ่มาก
ไข่ไดโนเสาร์เขาเอง
ใช่ ว้าว ว้าว ในที่สุด
มันก็เป็นของเรา
มันก็เป็นของเราถ้าเรามีความอดทน ใช่ไหมโบ ใช่ ค่ะ เห็นไหม เกือบจะถอดใจ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ประมาณนี้นะจ้า นะจ้า
คนหมาน
คนหมานบอกบ่ได้เด้อจ้า ดูขนตาก่อน
<laughs> ไม่หมานนะคะทุกคน วันนี้บอกเลย เค พี พี กับยายวินเท่านั้นที่หมาน ส่วนดิฉัน ไม่หมานเลยค่ะเห็นก้นหอยก็ว่าแต่ก้นเห็ดละโงกค่ะ โอ้ไม่เป๊ะเลย
ปลาขาวกัน
จริง ค่ะจะรับออเดอร์ค่ะ คนโทรมาสั่งดีท็อกแน่โทรมาสั่งต้นใหม่ต้นตอกแน่ รับนะคะ แอนว่างแอนรับตลอดค่ะ ยกเว้นตอนอาบน้ำสำคัญแหละถอยก่อนโอ้ก้นหอยจริงๆด้วย
เบิ่ง เค พี พี นี่ได้เต็มตะกร้าเลยจ้ะ
ไหน เราต้องมาดู เค พี พี ผู้เข้าป่าไหนก็หมาน
ไปหาไปหานี่ก็หมาเดี๋ยวเราเอาดอกบานออกก่อนนะ
ไฮ ไหน
ดอกบานนี่เรา
โอเค
ละโงกได้ห้าดอก
<laughs> มึงดอกบานนี่ล่ะ เพิ่นได้เห็ดอย่างนี้เห็ดละโงกห้าดอกหกดอก โอ้เรา
มานมานมาน
ติดขนตานี่หมานอีหลีเนาะ
แม่นหลายคนถามว่าน้องอายคือบ่ใส่แว่นตาแล้วใส่บ่ได้จ้ะขนตามัน
แทงเข้าไปมัน
ทะลุ บ่เห็นเห็ดก็อดเอาจ้ะ
เออ
มันใส่แต่บ่ได้ตัดขนตาได้ต่อมาแล้วก็อดไปก่อนจักเดือนเนาะ
เนาะโอเค
อืมโอเค number one
ไปง่ายโคกวันนี้ พี่ทิพย์หมานไหมคะ
ได้สองไข่
ได้สองไข่ เค พี พี ได้ห้าไข่นะ ไหนดูหน่อย <laughs> ใช่ไหมเขาไม่เด้
ยายไหลไข่เลย
โอ้เราได้เลยได้เห็นทำอย่างเห็นทำฟาน
น้ำพานค่ะ
คือพี่พี่พุ่น
เราได้ฮะ
เออ
ไข่ไดโนเสาร์วะ
นางซินดี้บอกเราเททิ้งฉันหนักกับแม่ฉันเททิ้งเหรอ
พาลูกสาวทั้งสี่มาหาเห็ด
แม่ทำหมา ซินดี้ เห็นทางอยู่แล้ว โอ้ยตุบกล้าไปนำเพิ่นนะโห
ก็หาเห็นปะ
ไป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 ง่ายโคกค่ะ แม่ลืมหนูแม่
นึกว่ามาสองคน
โอ้ยทางเด้อว่าแม่นวิ่งวิบาก
ว่าหายเอาแน่
ถ่ายเอาอย่าง
อยู่ปารีส
เอออยู่ปารีสแล้วหนึ่ง
เพราะว่า ฮะ ตะกายอยู่กับแอนนี่นี่บอก
ตอนนี้เราอยู่ใน ที่ที่หนึ่งของฝรั่งเศสนะคะ นั่นก็คือหอย
เจอเห็ดหามฟานเอานะคะ เค พี พี เพิ่นสิไปปิ้งกิน นี่ค่ะ เจอแล้วลูกสาว งัดเอาหลด จ้า
ศิลปะในการงัดเลย
โอ้โหโอ้โห เราเห็นไข่เห็ดละโงก เสด็จพี่ หนึ่ง สอง
สามสี่
สอง
ว้าว
สาม
ว้าวเยี่ยม
สี่ ห้านี่ดิ
เยี่ยม
ใครจะเหยียบ เอามา ทำการเก็บดูได้ โอ้โหโอ้โห ใหญ่มาก
เหยียบเสยขอโทษนะ
เธอเหยียบเธอไม่เห็นเหรอ อืม ไข่ใหญ่ๆ
ที่สอง โงะใหญ่
โอ้ใหญ่มากแม่ จะอ่อนดิที่สามที่สี่
อืม
มันเป็นเหมือนเฮ้ยมันเกิดใต้ใต้ดินเนาะทิมเนาะ
อืม พอเก่งเลยสี่ห้าหน่วยเนี่ยได้เป็นถ้วยเลยนะเนี่ยมันก็ใหญ่มาก
ใหญ่อีหลี ใหญ่กว่าไข่ไก่ห้า ไข่ที่หก ไข่ที่เจ็ด ตัดตีนเลยค่ะ
ทิมเสื้อมันไว้ให้มันเกิดอีก
อืม ไข่ที่แปด
ดวงมาก็สอนหาไข่อย่างอื่นละ
เก้า
ไม่ได้เลยแกถูกกันหนู
อืมจักบ่เห็นแล้วเนาะ
อืม มาประมาณนาตรง ต้นนี้
อีหลี เอาละแอค
เอออายได้ละ
เฮ้ยเขาบ่ได้อยากนำลาว
แม่แม่ ไปค่ะ ไปหากันต่อ
มาเบิดเฮือนกับสิบ่พอกินบ่
เออ มาเบิร์ดสี่ไอ้น้อง ทิปอายแอนอุ้ม แปดตา รวมกับแม่ด้วยกับซินดี้อีก ได้ข่าวว่าเห็ดออกเกี่ยวเขาเสร็จพากันมาหา สิบ่ได้แกงบ่เนาะจากแรงจากอันแกงแรงหนึ่งนี่นะ
บอบอครับ เอาไปใส่ก่อน
เฮ้ยพี่
มันต้องชอบกันค่ะ
เอา ใช่ ให้เสียงเอามาสิ
โคกนี่ค่ะนี่
อืมโทรมาตีสีดอก
นี่พระเจ้า
นะครับข้าเจ้าก็ได้
นะครับ ดูสิ
ข้าเจ้าหาเด็กครับ
นี่จ้า
ไหนครับ
โออาชิ
ใส่หมูพวกเราดิ
เราบ่มี
ดีใจมาก
สตาร์ทก่อนแปดสิบนาที หนึ่งชั่วโมงก่อนลูกให้เก็บ ไหน
ก็รู้มีมูลบอก
โอ้สวยด้วยนะ
เออ
ดาวตะวันนาจะมาตุบที่นี่ไม่ได้
ดาวตะวันนา
นี่ เห็นอีกแล้วไหนนี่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 
เอาอย่ามาแย่งของคนอื่นได้ปะ ออกไป
เอาสิ
เอาสิแกิเขี่ยก่อนเออ
เอาส
เออ
ดาวตะวันนา
เอาสิเน่าซ้ำบับ
แน่แน่
เก็บเลยลูกสาว
นอนค่ะ
ปอดินแข็งแห้งไว้นะ
<laughs> ป้าทางกันยังกะเกิดเนาะ
ได้จากดอกนี่
ซ้ำนี่นะ
ได้ดอกงาม สะใจว่ะ
ดาวตะวันนา
เนี่ย
เออ
เนี่ย
เออเออเออ
เนี่ย
เออ
เออ
เออ ได้ดอกเดียวได้หาบนมือบนคืน
เนี่ย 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 โอ๊ย มีแหงนอนรับ
เลิศ
เออ
ฝันดีแล้ว
เ
ค่ะ
เฮ้ยงามปะเนี่ย
ออ สุกี้ยัง
ดอกใหญ่มากป้า ชนะค่ะจบ
เอาดอกใหญ่ไปวาสนะบ่
ให้ว่าว่าดาวตะวันนากับดาวตะวันแดงมันสิแพ้
เออ
เนี่ย
อุ้ย
เป็นเอาได้ สู้ฉันบอก
ขอ เป็นได้ เออ
สู้กูบอกสู้เป็น
เออ
เออ
เอาได้
เออ
อืม
ดาวตะวันนากับดาวตะวันแดง เออ สักตายเห็นดอกเดียว
สะใจว่ะ
เออ เต็มตะกร้าเลย
ตัดบ่เป็น ตัดเองโลด
ทีมเรามันปังว่ะ
จริง เอา
ได้คน
เครเจอ
ได้คน ได้คนละดอกถ้าเป็นคุย
พยานหาพยาน ใส่
ตัดตีนเจ๊
เอาให้เมะไปเลย
จริงตะกร้าเขามันเป็นอย่างห้อง
เอาเอาเอาอย่างกันเอาเอา ป้าอายแย่งอ่ะป้าอายไปแย่งของอีซิน
เอ้ยอายชอบแกล้ง
คนคนเห็นข้างหลัง
โอ๊ย พวกกระเทยมันชอบแกล้งอ่ะ เฮ้ยมีลูกว่ะไม่มีพูดเล่น
เหมือน เค พี พี
ได้ดอกนึง
หมดจ้า สุดหมดกัดจะถึงทำโทษ
แน่แน่เฮ้ยเนี่ยดูด้วยเขามีลูกเล่น เนี่ย
ฟังไว้ฟังไว้
นี่เบิ่งนี่
อืม
ฝังไว้ให้เพิ่นเกิด
ฟังไว้บ่แจ๊
จ้า
แล้วเสียจังไหนบัดเฮาสิมาเอามือหน้า
เออฟังไว้อยู่หั่นแหละบ่เกินบ่อื่นบ่ฮือก็ใหญ่นะ
สวยอีดอกนี่บ่หลายแฮง ลงไปใหม่อีน้อย
โอ้ยอยากหัว
เป็นดินตาย
เออ
จริงพวกกระเทยมันชอบแกล้ง พี่อุ้มอีกเจ็ดดอกพี่อุ้ม พี่บอยอายละมักอย่างตามเฮากันซีนว่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพาทุกคนมาหาเห็ดนะคะหมานไหมลูกสาว
มากมากค่ะเททิ้งไปแล้วสองครั้งเลยหนักซินดี้ปวดแขน
ซินดี้ก็คือไม่หมานจะหมานแค่พี่ทิพย์กับพี่อายนะคะวันนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย